รูปของบอยปกรณ์เนี่ย ฟังกระบวยห่วยแตกที่สุดนะคะ คำถามคือ ทานโทษนะคะทางซ้ายเฟรมนั้นมีมือเขาจะมาจับหูเหรอคะคุณเคยได้ยินไหมคะผลกิ่งเพชรไปเล็ดกิ่งไผ่ผลตกใจจับไข่ไปเล็ด เลยมันมีมือผลกิ่งเพชรมาจับไข่ไปเล็ดอยู่นะคะรูปต่อไปขอเป็นรูปของคุณปั้นจัน
คุณมั่นจันเขาโคบเป็นคุณกอจิ
เป็นงานดี
อันนี้ก็ คุณก็จิไม่มีทางการถ่ายภาพแนวเสย
ยังไง
นะคะเพราะว่าคุณก็จินั้นถ่ายภาพมุมเสยไม่ได้เพราะว่าไม่เช่นนั้นเหนียงของคุณก็จินะคะจะมีจำนวนมากพอที่จะทำให้ร้านเจ๊แดงของคุณนำไปย่าง ข้าวคั่ว
พอ
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด